ครูชมพู่ Channel ภูมิใจเสนอ รายการครูผู้พาเรียน Special
อ้าว สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ที่เราเห็นคลิปนี้มันตรงกับวันพุธนะคะ วันพุธที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ เตรียมตัวที่จะ onsite ในเดือนธันวาคมสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีความภูมิใจอะที่จะรวบรวมคลิปเกี่ยวกับ English Today ให้นักเรียนได้มาอยู่ในช่องเดียวใน YouTube นะคะ ซึ่งคุณครูตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่เราเรียนออนไลน์กันเนี่ย เราได้มีการพัฒนาเกี่ยวกับ English Today แล้วก็มีการเชิญชวนคุณครูเข้ามาทำคลิปให้นักเรียนเนี่ยอะไรบ้างนั่นเอง นักเรียนจะได้สะดวกในการที่จะเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเราก็จะได้มาวางแผนกันต่อว่าเราจะเรียน English Today กันยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้มาดูรวบรวมความรู้ที่คุณครูได้ทำการออกแบบแล้วก็ทำคลิปให้นักเรียนนั่นเองนะคะ พร้อมกันหรือยังไปทบทวนกันเลย Part 1 Hungry or thirsty?
เอาละค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะถามเขาว่า หิวหรือยัง หิวหรือยัง นักเรียนจะต้องพูดคำว่าอะไร นักเรียนเคยได้ยินไหมเวลาเราจะพูดภาษาอังกฤษหรือเราจะพูดภาษาไทยก่อน เอาภาษาไทยก่อนเนอะถามเพื่อนว่า หิวยัง หิวไหม เราจะพูดว่าอะไร เราก็ต้องพูดว่า Are you hungry? Are you hungry? นะคะ Are you hungry? แต่ถ้าเกิดหิวน้ำ หิวน้ำ หิวเหมือนกัน แต่หิวน้ำใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เราจะใช้คำว่า Are you thirsty? Are you thirsty? นะคะ แล้วนักเรียนจะตอบยังไง อ้าว หิวน้ำไหม หิว จะต้องตอบว่าถ้าเราหิว หรือหิวอาหาร หรือหิวน้ำใช้คำตอบเดียวกันนะ ถ้าบอกว่าหิวนะ จะต้องตอบว่า Yes, I am. Yes, I am. แต่ถ้าเกิดไม่ล่ะ ไม่ก็ต้องตอบว่า No, I'm not. No, I'm not. นี่นะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบทบาทสมมุติกัน แสดงเอง Are you thirsty? Are you thirsty? No, I'm not. No, I'm not.
Part 2 Classroom.
เอาละค่ะนักเรียน ถ้าสมมุติว่าคุณครูมีสถานการณ์สมมุติให้นักเรียนหนึ่งสถานการณ์ นั่นก็คือโรงเรียนเราเนี่ยมีนักเรียนต่างชาติเข้ามา เป็นนักเรียนต่างชาติที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย ไม่เหมือนกับชอง ไม่เหมือนกับเอมม่านะ อันนั้นเขาพูดภาษาไทยได้นะ อันนี้พูดภาษาไทยไม่ได้เลย แล้วนักเรียนนะก็อยากจะถามอะว่าเขาอยู่ห้องไหน เราจะถามเขาว่าอย่างไร ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ คุณครูชมพู่มีคำตอบมาให้ การจะถามเขาว่าเขาเรียนอยู่ห้องไหน นักเรียนต้องใช้คำถามว่า What class are you in? What class are you in? ก็คือถามว่าคุณอยู่ห้องไหนหรอ แล้วเราจะตอบยังไง เขาจะตอบยังไง เขาก็จะตอบเรามาสั้นๆนะคะ มัธยมศึกษา 2 class 2 ก็คือห้องที่2/2 และถ้าอยู่ม.3 ล่ะ มัธยมศึกษา 3 class 2 มัธยมศึกษา 3 class 1 อย่างนี้นะคะ ก็ได้ เดี๋ยวนักเรียนมาพูดตามคุณครูช้าๆนะคะ What class are you in? What class are you in? มัธยมศึกษา 2 class 2 มัธยมศึกษา 2 class 2 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ยังไงก็ตามก็นักเรียนก็อย่าลืมเขียนบันทึกประโยคสนทนาชุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งครูนะคะ สัปดาห์นี้เรามี2คลิปเรียบร้อยแล้ว อย่างไรติดตามสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าน่าจะมีแขกรับเชิญนะเธอ เก็บไปก่อนให้เป็นความลับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า Part 3 Temperature.
ได้ Excuse me.
Okay. What is the temperature?
This is 26 degrees Celsius.
Okay, thank you.
เป็นไงบ้างคะนักเรียนฟังทันกันไหมเอ่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณครูก๊อฟและคุณครูเคก็ได้มาทำบทบาทสมมติให้นักเรียนนะคะ แต่คนไหนฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูก๊อฟกับคุณครูเคจะมีเฉลย และเดี๋ยวคุณครูพูดจะช่วยเสริมด้วยนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับและในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดในโรคของการติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่นักเรียนสังเกตไหมครับว่าจะต้องมีการวัดอุณหภูมิทุกที่ก่อนที่เราจะเข้าใช้ในสถานที่นั้นๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ครูเควัดอุณหภูมิครู ครูก็จะถามว่า what is the temperature นะครับ อีกครั้งนะครับ what is the temperature ก็คืออุณหภูมิเนี่ยนะครับเท่าไหร่
คุณครูก๊อฟนะครับ ได้อุณหภูมิ 36 องศาเซลเซียส ครูก็เลยตอบไปว่า This is 36 degrees Celsius โอเค แต่ครูเสริมนิดนึง ถ้าเราต้องมีอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียส ถ้าเกินแสดงว่าเรามีไข้แล้วลูก
เป็นไงกันบ้างคะ คราวนี้นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่านักเรียนถ้าเกิดนักเรียนถามต้องการจะถามอุณหภูมิ นักเรียนต้องพูดว่า What is the temperature? What is the temperature? แล้วก็จะได้คำตอบว่า is 36 degrees Celsius หรือ the 36.5 degree Celsius อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่เกิน 37.5 เนาะ เพราะว่าครูเคบอกไว้ว่าถ้าเกินมันจะเป็นไข้นั่นเอง เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย Part 4 Subjects ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคอนเทนต์ที่คุณครูจะนำเสนอนั่นก็คือว่า เวลาถ้าเกิดคุณครูเดินผ่านนักเรียนน่ะแล้วครูถามว่านักเรียนเรียนอะไร นักเรียนเรียนอะไรเนี่ย คุณครูจะพูดอย่างไร เอาเป็นภาษาอังกฤษแบบสำเนียงไทยๆก่อนนะคะ What do you study นะ What do you study แต่ถ้าเกิดเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงฝรั่งนะคะ นิดนึงก็จะเป็นบอกว่า What do you study? What do you study? นักเรียนจะตอบเป็นอะไรคะ นักเรียนก็ต้องตอบเป็นรายวิชาใช่ไหมคะ
เวลาที่ถามว่า What do you study? นักเรียนจะต้องตอบว่า I study Thai หรือ I study English. I study history. I study art ตอบอย่างนี้นะคะ ง่ายไหมคะ อย่างไรก็ตามอย่าลืมฝึกฝนพูดกับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย Part 5 Popular Festival ถ้าพูดถึงวันสำคัญทางเกี่ยวกับประเพณีสำคัญของประเทศไทยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนนั่นก็คงจะไม่พ้นคือวันลอยกระทงนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราจะถามว่าวันสำคัญอะไรที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้ เราจะถามว่าอย่างไรคะ เราจะต้องถามว่า What is the most popular festival in this week? แน่ยาวไหมคะ ยาวนะ เอาใหม่ค่ะ What is the most
Popular festival in this week นั่นหมายความว่า วันที่สำคัญที่สุด ที่มีชื่อเสียงที่สุดในสัปดาห์นี้คือวันอะไร เราก็ตอบเลยได้ใช่ไหมคะว่าคือลอยกระทง Day ลอยกระทง Day เดี๋ยวเรามาลองฟังดูสิว่า ถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเพราะๆเนี่ย จะพูดยังไงนะคะ What is the most popular festival in this week? What is the most popular festival in this week? ลอยกระทง Day ลอยกระทง Day ไปฟังเพลงลอยกระทงพร้อมๆกันจ้า
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away, we pray we can see a better day.
Part 6 Season.
อ้าวน้องเคกำลังทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะเตรียมการสอนเรื่องฤดูอะครับครูก๊อฟ
อ๋อ
ครูก๊อฟครับอยากจะรู้ว่าฤดูในประเทศไทยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันต้องพูดว่ายังไงล่ะครับ
ง่ายมากเลยครับ เราก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า How many seasons are there in Thailand? อีกรอบหนึ่งนะครับ How many seasons are there in Thailand?
อ๋อ อย่างนั้นคำตอบก็ต้องคือ There are three seasons. There are three seasons.
อ้าวน้องๆ แล้วแต่ละฤดูเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันมีชื่อว่าอะไรบ้างล่ะคะ
อ๋อ rainy season rainy season ฤดูฝนนะครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมี hot season hot season ก็คือฤดูร้อนนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกฤดูหนึ่งนะครับ cold season cold season ฤดูหนาวนั่นเอง
อ้าว อย่างนั้นถ้าเกิดจะถามว่าเราคุณชอบฤดูไหน ก็ต้องถามว่า What season do you like? What season do you like? น้องๆจะตอบว่าอะไรคะ
I like cold season. อีกรอบนะครับ I like cold season ก็คือผมเนี่ยชอบฤดูหนาวนะครับ
I like rainy season. I like rainy season. ผมชอบฤดูฝนนะครับ
แล้วก็สำหรับครูนะคะ I like hot seasons. I like hot season ครูชอบฤดูร้อน มันไม่เหลืออะไรแล้ว นักเรียนสังเกตกันง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราได้คำศัพท์ 2 ชุด ชุดที่ 1 ก็คือ How many seasons are there in Thailand? How many seasons are there in Thailand? ก็คือถามว่าประเทศไทยเรามีฤดูกี่ฤดู แล้วก็คุณครูเคก็ตอบไปว่า There are three seasons. There are three seasons คือเรามี 3 ฤดูนั่นเองนะคะ แล้วก็บวกกับที่คุณครูชมพู่ถามต่อว่า What season do you like? What seasons do you like? คือนักเรียนชอบฤดูใด นักเรียนก็ตอบง่ายๆว่า I like hot season. I like rainy season. I like cold season. ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ ถ้าง่ายก็อย่าลืมจดบันทึกด้วยนะคะม3/2ม1/1 แล้วก็ม2/2 นะคะ ห้องอื่นๆ เมื่อดูคลิปนี้แล้วนักเรียนอยากจดบ้าง นักเรียนก็จดได้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ให้การตอบรับกับการทำการบ้านส่งคุณครูมาอย่างดี ตั้งใจเรียนอย่างนี้ตลอดนะ แล้วก็เป็นเด็กดีด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โควิดรุนแรงอยู่ ใส่แมสล้างมือ รักษาระยะห่างด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า Part 7 School. Hi guys. Hello, good morning everyone. สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ พบกันเช่นเคยกับรายการ Vocabulary for You วันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปที่ 4 ก็จะครบ 4 ครั้งนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ วันนี้สืบเนื่องมาจาก English Today English Today สำหรับวันนี้เนี่ย English Today ที่จะเอามาเป็นคำศัพท์ก็มีอยู่ว่า Where are you study? Where are you study? เขาถามว่าอะไรคะ เขาถามว่าคุณเรียนที่ไหนอ่ะ นักเรียนจะต้องตอบว่าอะไรคะ I study at Wat Chantaram School. I study at Wat Chantaram School. Part 8 Sport.
สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้เจอกันยามบ่ายนะคะ วันนี้พบกับรายการ Vocabulary for You เป็นคำศัพท์นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นคำศัพท์ที่มาจาก English Today เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย คลิปคำศัพท์วันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาทั้งนั้นเลยเนาะกีฬาทั้งนั้นเลย มันมาจากconversation อันนี้ค่ะ ที่ว่าด้วยคำว่า What sport do you like most? What sport do you like most? แล้วเราก็ต้องตอบว่า I like volleyball best of all. I like football best of all. อันนี้นะคะคือคำตอบนะคะคำถามที่พูดว่า What sport do you like most? ก็คือเราชอบกีฬาอะไรมากที่สุด ไม่ใช่คำว่าเรานะ เธอคุณชอบกีฬาอะไรมากที่สุด I like volleyball best of all. ฉันชอบวอลเลย์บอลที่สุดของทั้งหมดเลยนี่นะ แต่ถ้าเกิดว่าสำนวนไทยก็จะบอกว่า I like football best of all. ฉันชอบฟุตบอลที่สุดเลยนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะจากบทสนทนาอันนี้เนี่ย มันจะทำให้เราไปสู่ vocabulary ในเรื่องของกีฬามาชมกันว่าเรามีกีฬาอะไรบ้างเนาะไปกัน
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ English Today ทั้ง 8 part นะคะ ไม่ต้องแปลกใจมันมีทั้งหมด 10 part อีก 2 part นั้นคุณครูไม่ได้ทำนั่นหมายความว่านักเรียนมีความเข้าใจใน conversation อันนั้นอย่างดีแล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปที่รวบรวมให้นักเรียนอยู่ในรายการครูผู้พาเรียน Special นี้นะคะ นักเรียนสามารถไปดูย้อนหลังได้ คนไหนที่งง ไม่รู้จะเริ่มจดยังไงอะนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ในคลิปนี้ เป็นการเรียน on demand คุณครูก็อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะคะ 1 ธันวาคมนี้อย่าลืมเอาการบ้านมาส่งด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคณะคุณครูที่ร่วมทำกิจกรรมอันนี้ด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณครูรำพันธ์ด้วยนะคะ ที่ให้คำแนะนำขอขอบคุณคุณครูฟ้าด้วย คุณครูก๊อฟคุณครูเคทุกท่านเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ